ภายใน แปด ปีสหรัฐอเมริกาจะปรับกำลัง นะครับจาก ภูมิภาค ในทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งมีกองกำลังทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยโดยเฉพาะทหารเรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรับกำลังให้เข้ามาอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติเขาวางกำลังไว้ในภาคพื้นแอตแลนติก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคพื้นแปซิฟิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขากำลังจะปรับภายใน แปด ปีให้กำลังเนี่ยทยอยเข้าไปอยู่ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกให้ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อเมริกาต้องปรับกำลังเพิ่มขึ้นใน ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ คำตอบของนักยุทธศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ชี้ตรงกันว่าเพื่อรองรับศักยภาพทางการทหารใหม่ๆของจีนในอนาคตนะครับ
ข้อสังเกตในประเด็นการขอใช้พื้นที่อู่ตะเภาเพื่อปฏิบัติภารกิจด้านมนุษยธรรมและเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติของสหรัฐอเมริกาโดยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธาน วัฒนายากรวิเคราะห์ว่าหากมองในอีกมุมสหรัฐเองต้องการถ่วงดุลประเทศจีนที่มีการพัฒนาศักยภาพทางการทหารอยู่อย่างต่อเนื่อง
ได้ ปรับ กำลังในภาคพื้นแปซิฟิกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการลดงบประมาณ แล้วก็ผลักภาระให้กับประเทศในภูมิภาครับผิดชอบในเรื่องความมั่นคงมากขึ้น แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ในที่ประชุมว่าด้วยเรื่องความมั่นคงที่สิงคโปร์เมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับว่า ภายใน แปด ปีสหรัฐอเมริกาจะปรับกำลัง นะครับจาก ภูมิภาค ในทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งมีกองกำลังทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยโดยเฉพาะทหารเรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรับกำลังให้เข้ามาอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติเขาวางกำลังไว้ในภาคพื้นแอตแลนติก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคพื้นแปซิฟิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขากำลังจะปรับภายใน แปด ปีให้กำลังเนี่ยทยอยเข้าไปอยู่ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกให้ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการปรับขีดความสามารถด้วยนะครับจะมีกองเรือบรรทุกเครื่องบินภายใน แปด ปีประมาณ หก กองในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับแล้วก็จะมีเครื่องบินรบสมัยใหม่มีเรือ พิฆาตผิวน้ำสมัยใหม่มีที่สำคัญอีกอันก็คือก็จะมีเรื่องของเครื่องบินที่ไม่มีคนขับแล้วก็มีการลาดตระเวนในทะเลในภูมิภาคนี้มากขึ้นนะครับอเมริกาต้องปรับกำลังเพิ่มขึ้นใน ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ คำตอบของนักยุทธศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ชี้ตรงกันว่าเพื่อรองรับศักยภาพทางการทหารใหม่ๆของจีนในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะถ่วงดุลนะครับกับจีนแล้วก็เพื่อที่จะถ่วงดุลกับรัสเซียซึ่งกำลังทยอยปรับบทบาทเพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
จากประเด็นดังกล่าวสอดคล้องกับที่สหรัฐอเมริกาได้ดำเนินโครงการที่เชื่อได้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับการปรับยุทธศาสตร์ทางการทหารโดยใช้พื้นที่ในประเทศไทยโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานบอกว่าสหรัฐอเมริกาได้เริ่มดำเนินโครงการดังกล่าวไปแล้วสองโครงการคือโครงการการขอใช้สนามบินอู่ตะเภาและโครงการทดลองเก็บตัวอย่างบนอวกาศขององค์กรพลเรือนหรือ นาซา
การใช้ฐานทัพหรือว่าใช้สนามบินอู่ตะเภาในการยกระดับขีดความสามารถในเรื่องของการ บรรเทาภัยพิบัติร่วมกันระหว่างทหารไทยกับทหารอเมริกันนะครับซึ่งข้อตกลงนี้ตอนแรกก็จะมีการเจรจาพูดคุยกันในที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมในเวที ว่าด้วยเรื่องความมั่นคงที่สิงคโปร์เมื่อต้นเดือนแต่เข้าใจว่า ยังไม่ได้พบกันนะครับ ตารางเวลาไม่ตรงกันรัฐมนตรีกลาโหม ของสหรัฐอเมริกาก็จะมีกำหนดมาพบกับรัฐมนตรีกลาโหมไทยนะครับอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเจรจาตกลงในการใช้ฐานทัพ สนามบินอู่ตะเภาในการยกระดับขีดความสามารถของทหารทั้งสองประเทศในการบรรเทาภัยพิบัตินะครับอันนั้นประเด็นแรกนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองซึ่งขณะนี้ได้เดินแล้วนะครับ เป็นเรื่องของโครงการทดลองเก็บตัวอย่างในอวกาศขององค์กรพลเรือนในการพัฒนาอวกาศที่เรารู้จักกันในนามของ นาซา นะครับซึ่งเข้าใจว่าตั้งแต่ต้นปีเดือนกุมภาพันธ์เดือน มีนาเนี่ยนะครับองค์การอวกาศ นาซา เนี่ยได้ สรุปแล้วก็ตัดสินใจดำเนินโครงการครั้งใหญ่แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับในภูมิภาคนี้ก็คือการเก็บตัวอย่างอากาศนะครับที่อยู่บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือภูมิภาคของเรานะครับ มีนักวิทยาศาสตร์เกือบสองร้อยคนอยู่ในโครงการนี้นะครับแล้วก็จะมีการส่งยานอวกาศหลายชนิดขึ้นไปเก็บตัวอย่างอวกาศ นะครับตัวอย่างหลักฐานต่างๆในเรื่องของสภาพอากาศในอวกาศนะครับเพื่อมา ประกอบข้อมูลในการทำนายสภาพอากาศนะครับเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยได้ถูกส่งมายังประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็จากการแถลงการขององค์การอวกาศนาซาเนี่ยเขาคาดว่าจะดำเนินโครงการนี้ได้ภายในเดือนสิงหาคมนะครับนั่นก็หมายความว่าจะมีการใช้ฐานทัพหรือว่าสนามบินอู่ตะเภาในการ ขึ้นลงของยานนะครับที่ไปเก็บตัวอย่างในชั้นอวกาศนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็กำลังดำเนินอยู่นะครับโครงการนี้เนี่ยก็โดยทั่วไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเป็นโครงการพลเรือนแต่ว่านักวิเคราะห์ทางด้านยุทธศาสตร์ทหารก็ชี้ให้เห็นว่าการ ทดลองครั้งนี้นะครับมีความสำคัญสองประการประการแรกก็เป็นครั้งแรกที่เป็นโครงการขนาดที่ใหญ่ที่สุดของนาซาในการเก็บตัวอย่างในภูมิภาคนี้นะครับจะทำให้เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องชั้นบรรยากาศในภูมิภาคนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำนายสภาพอากาศเพื่อการสื่อสารนะครับเพื่อการ ติดต่อนะครับเพื่อการควบคุม ในทางยุทธวิธีได้เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาก็อาจจะไปใช้ในเรื่องของการทหารได้นะครับแล้วก็ทำให้ไปสอดคล้องกับ เรื่องที่มีการแข่งขันกันสูงในปัจจุบันก็คือเรื่องการใช้ชั้นบรรยากาศในการทำสงครามสมัยใหม่และที่สำคัญก็คือว่าความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ก็จะเป็นครั้งแรกที่เขามีข้อมูลในเรื่องของชั้นบรรยากาศในเรื่องของสภาพอากาศของเอเชียทั้งหมดเลยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยอยู่ในมือขององค์กรของอเมริกาซึ่งก็จะได้ประโยชน์กับอเมริกาค่อนข้างมากนะครับอย่างนี้เป็นต้น